ส่วนอีกจุดหนึ่งมุกดาหารครับ กำลังพลชุดสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะฮะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ สิบสอง นายเนี่ยพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำ หกพัน ลิตรอีกหนึ่งคัน รวมกับท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนตำบลน้ำเที่ยงอำเภอคำชะอีมุกดาหารนะครับ นี่ก็เข้าไปช่วยกันดับไฟป่าที่โหมกระหน่ำลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างเลยนะฮะ จุดที่ไหม้อยู่บนภูเขา เขาภูน้อยนะฮะป้องกันการลุกลามสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เทือกเขาภูน้อยเนี่ยจริงๆพื้นที่กว้างมากนะฮะกว่า สองพัน ไร่ครอบคลุม สาม ตำบล ซึ่งทางทีมดับไฟเนี่ยเขาก็ใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงจึงสามารถคุมไฟเอาไว้ได้ สาเหตุคาดว่าน่าจะมีประชาชนนะฮะเข้าไปหาของป่าแล้วก็ไปจุดไฟกันทำให้ไฟนั้นลุกลาม ชุดบรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ ก็ทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับให้ทราบถึงผลกระทบจากการเผาป่ารวมทั้งความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดมลพิษจากฝุ่นละอองส่งผลกระทบต่อประชาชนรณรงค์ป้องกันการเผาป่าเผาขยะมูลฝอยการเผาตอซังเพื่อการเกษตรร่วมมือร่วมใจกันในการเฝ้าระวังนะฮะเพื่อธรรมชาติก็จะได้สมบูรณ์ต่อไปนะครับ
ส่วนหน่วยทหารของกองทัพบก